ผมอยู่ที่ตลิ่งชันครับ พอดีจะไปทำธุระที่บางบอนครับโรงงานจะอยู่ที่บางบอนก็เลยแวะผ่านมาพอดีก็แวะชาร์จเพราะว่า เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณสัก 30% นะครับ รถไฟฟ้านี่ ในลักษณะการขับของรถไฟฟ้านี่ จะค่อนข้างจะขับได้ดีกว่ารถที่ใช้ เครื่องยนต์นะฮะ นิ่มนุ่มนวลกว่า นะแล้วก็ การควบคุมจะดีกว่านะไม่มีปัญหาอะไรเลยตรงนี้นะฮะ ผมตอนนี้ผมก็เคยชินกับเขาแล้วก็เลยขับด้วยความเรียกว่าความคล่องแคล่วนะครับ ก็ปกติแล้วถ้า เราชาร์จที่บ้าน ถ้าไม่รีบร้อนก็เราก็ชาร์จกลางคืน นะฮะถึงเช้าเราก็มาใช้แต่ถ้าเราต้องทำธุระข้างนอกนานๆนี่เวลามันเหลืออยู่เปอร์เซ็นต์น้อยๆมันก็ จำเป็นจะต้องหาที่ชาร์จไว้ก่อนนะเผื่อไว้นะครับ สถานีชาร์จตอนนี้ปัจจุบันนี้ที่ใช้อยู่ผมก็พึ่งพวกการไฟฟ้าก็มีไฟฟ้าภูมิภาคบ้างถ้าไปต่างจังหวัดนะฮะ แล้วก็ในกรุงเทพนี่ก็จะมีของ ไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะฝ่ายผลิตอยู่สถานีหนึ่ง แล้วที่เหลือนี่ก็เป็นนิสสันนะฮะที่ใช้อยู่ครับขอบพระคุณครับ